สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Smithkitchen อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกะเพราแหนมกันนะคะ พอดีสามีอยากกินค่ะ ก็เลยจัดให้ซะหน่อยนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ โขลกด้วยกันนะคะ พริกแดงจินดานะคะ เอาไว้สร้างสีสันนะคะ เพิ่มสีสันให้สวยขึ้นนะคะ แหนมค่ะ วันนี้เราได้เป็นแหนมหม้อมาค่ะ แม่ครัวได้มาสองแถมหนึ่งก็เลยเอามาทำซะเลย ก็มี กะเพรานะคะ อันนี้เป็นกะเพราแดงนะคะ จะให้รสชาติหอมกว่ากะเพราสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ กระทะของเราแห้งแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกกับกระเทียมที่โขลกแล้วลงไปเลยนะคะ นี้ใช้พริกค่อนข้างเยอะนะคะ บ้านนี้ทานอาหารรสจัดค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลยนะคะ เหลืองหอมเลยนะคะ ค่ะพริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เหลืองแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่แหนมลงไปเลยนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นก้อนๆนะคะ ก้อนใหญ่แล้วก็เอามา หั่นนะคะ ให้มัน แตกออกอย่างนี้นะคะ บี้ๆให้มันละเอียดหน่อยนะคะ เรามาปรุงรสกันเลยนะคะ น้ำมันหอยนะคะสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวสักสองนะคะ ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ ตัดน้ำตาลลงไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาค่ะ โอเค เครื่องเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราใส่กะเพราเลยนะคะกำลังฉุนเลยค่ะ กะเพราแล้วก็พริกแดงจินดานะคะ เอาให้แซ่บๆเลย เดี๋ยวผัดให้กะเพราสลดก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเค บ้านนี้ผัดกะเพราบ่อยก็เลยจะรู้สูตรนะคะปรุงทีเดียวเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราลองชิมกันดูก่อนนะคะเพราะว่าแหนมเขามีรสเปรี้ยว อืม ใช้ได้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะเห็นไหมคะง่ายมากเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย